ในวันนี้ อาตมาคณะสงฆ์ขออนุโมทนา สาธุการแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีจิตมุ่งหมายอันดี ช่วยไทยไทยช่วยไทย ชาติปลอดภัยไม่มีเสนียดจังไรต่อไปตั้งแต่บัดนี้ ไทยช่วยไทย ชาติช่วยชาติ ศาสนาช่วยศาสนา พระมหากษัตริย์พระสงฆ์นิกรราษฎรทั้งหลายโปรดตั้งใจ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นให้จงได้ ต่อนนี้ไปโปรดได้รับพรไทยทั้งหลายทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะจาตุตโสแรมที่4ข้ามแห่งปัก เป็นวันพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ทราบความหมายของชีวิตอย่างดียิ่ง ทุกสิ่งได้มาพร้อมกันนะธรรมภาคศาลาสู่ธรรมภาวนาในวันนี้ เพื่อฟังธรรม และปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้มีสติได้ข้อคิด ชีวิตท่านจะแจ่มใสที่จะชีวิตท่านจะมีธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันนี้เป็นวันพระแรม14ค่ำ วันสิ้นเดือน เดือนขาด ขอให้พี่น้องเราตัดขาดด้วยความชั่ว ลงให้ตกท่านจะพบความดีมีปัญญา ชีวิตท่านจะแจ่มใสในอนาคตต่อไปโอกาสข้างหน้าแน่นอน ก็เจริญพรอย่างนั้น วันนี้ท่านทั้งหลายโปรดพิจารณาธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ ให้จงดีสร้างความดีให้มีธรรม ขอให้ท่านปลูกความรักความศรัทธา ปลดความทุกข์ออกในวันจาตุโสสิ้นเดือนปลดความทุกข์ออกไป ขจัดปัดเป่าความทุกข์ออกไป ปรับตัวให้เข้า ในชีวิตจิตใจให้แจ่มใสในวันขึ้นปีใหม่ เปลี่ยนภาวะของตนให้สู่ภาวะที่ดี จากวันนี้ไปสู่วันหน้าให้จงได้ ก็สรุปให้ฟังว่าปลูกปลดปรับเปลี่ยน เลื่อนฐานะ ให้จิตใจดีมีปัญญา แก้ไขปัญหาให้หมดทุกข์ ถึงบรมสุขคือพระนิพพานโดยทั่วกันณบัดนี้ วันนี้เป็นมิ่งขวัญมงคลของแท่นอีกวันหนึ่ง ที่ท่านต้องมาฟังธรรม แสวงหาพระในวันพระ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านบวชมานานแล้วแต่ท่านจะพบพระหรือไม่เราไม่ทราบ บางองค์ท่านไม่พบพระ บางองค์ท่านก็พบพระ จิตใจท่านประเสริฐล้ำเลิศทุกประการ บางคนมารักษาอุโบสถศีลมันไม่สดไม่ชื่น มันมีแต่แห้งแล้ง จิตใจแห้งแล้งจิตใจไม่สดชื่น ชีวิตนี้หรือจะทนกลืนคืนก็อมขมก็กลืนชีวิตมันขมขื่นตลอดกาลประวัติศาสตร์ ปีนี้ตกวิกฤตการตกขมขื่น ไม่มีความชื่นใจจากประการใด ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย จะต้องการคืนจะต้องอมไหม ขมท่านจะต้องกลืน ชีวิตไม่แช่มชื่นชีวิตไม่เบิกบานไม่หันษา ไม่มีหน้ามีตาในอนาคต ชีวิตจะปลดเปลื้องสิ่งทุกข์ก็หาไม่ได้มีแต่สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความทุกข์หาความสนุกในสังคมเที่ยวทัวร์บุญกันทั่วไป วันนี้วันอาทิตย์มาทัวร์บุญมาหลายราย ทัวร์บุญไปทั่วบุญแต่ไม่มีบุญคุณในชีวิต ชีวิตท่านจะอับเฉาชีวิตท่านอับปางเสียกลางทะเล โอละชาโอละเฮเฮไม่ไกวไกวไม่ถึงถึงไม่ฝั่งฟ้า ขอฝากท่านให้พ้นไว้ด้วยเรื่องจริงเป็นอย่างนี้ ท่านจะเอาอย่างไรกัน เรามาฟังธรรม มาให้ข้อคิดมาวัดแต่มาวัดเพื่ออะไร มาเที่ยวมาเสสวนหนหา เช่นนั้นหรือประการใดท่านจะปรับทุกข์ไม่ได้ ท่านจะไม่มีเปลี่ยนหมากรุกเอ๋ยหมากรุก64ตาเดินอยู่ตาเดียว มันถึงจะจนอับเฉาอับจนเศรษฐกิจตก ผู้บริหารงานดีมากขออันดับหนึ่งขอฝากท่านนายพล บริหารดีสุดขอชมเชยบริหารคนรวยให้จนไปได้ สมัยโบราณจะเท้าความหลังเขาบริหาร พ่อแม่จน พ่อก็จนแม่ก็จนไม่คนแค้นแสนจะคิดเขาสามารถแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐีได้ บริหารงานให้ลูกเป็นเศรษฐีให้ลูกมีวิชาให้ลูกเป็นนายพล พ่อก็จนแม่ก็จนลูกเป็นนายพลได้ เดี๋ยวจะเป็นนายพลเอกแล้ว เดี๋ยวจะเป็นนายพลเอกแล้ว บริหารให้มันอย่างนี้ได้ไหม เสียใจกับท่านได้ เสียใจด้วย มาลุกโคสิตาเดินอยู่ตาเดียวตาจนอับเฉาอับจนตลอดรายการเสียใจที่ช่วย ไม่ได้ช่วยตัวเองแต่ประการใด โปรดได้หันมาหาชีวิตเก่า มาเล่ากันใหม่ โปรดฟังข้าวมูลสมัยบริบูรณ์ด้วยจอมพลป.สงคราม ป.พิบูลสงคราม ทำสวนครัวไม่กลัวอดผักความยากจะไม่เกิด อยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใครนึกถึงจอมพลป.พิบูลสงครามแต่ประการใด จะได้ย้ายเมืองหลวงไปสู่เพชรบูรณ์ที่เอาคนไปตายสิงห์บุรีไปตายเป็นจำนวนมาก ไปขุดถนน เราได้ เรียนถาม ว่าท่านจอมพล แต่แม่คนไปตายสิงห์บุรีเป็นไม้กันเยอะ เป็นไม้เยอะหัวตายหมด ไปขุดถนน ชัยบาดาล เพชรบูรณ์ตาย จอมพลป.พูดมาคำจดจำปัจจุบัน คุณหนู จะย้ายเมืองหลวงไปเพชรบูรณ์ถ้ามาย้ายไปในอนาคตรถจะติดรถจะแน่น ต้องย้ายเมืองหลวงออกจากเมืองท่า ไปอยู่เพชรบูรณ์มีภูเขาล้อมรอบเมืองกำแพงเพชร เมืองตากเป็นหน้าด่าน นครศรีอยุธยากับลพบุรีจะเจริญถึงสระบุรี ตลอดกระทั่งกรุงศรีอยุธยาราชธานี จดและก็จำมาจนบัด เราต้องถอยหลังไปหาหลวงพิบูลทำสวนครัวไม่กลัวอดผัก คันรั้วก็กินได้ เดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วคันรั้วสกปรก คันรั้วคือผักตำลึง อยู่ที่คันรั้วกินได้ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้กินไม่ลงกินไม่ได้ แม่บ้านหรือแม่ศรีเรือนเอ้ยลูกสาวก็ทำครัวไม่เป็นไม่รู้จักคันรั้ว ไม่รู้ขอบขันพัทธสีมา ขอฝากท่านคิดในวันนี้ อัดทีวีไปแล้วจะออกขึ้นปีใหม่อัดไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว คนมาก็แน่นมาทัวบุญ มาถูมาไถ มาใสจิตใจ ให้แจ่มใสกลับไปมัวหมองกลับพระนคร บทจรหาเหตุผลที่ไม่ดีในชีวิตหน้าชีวิตนี้ ชีวิตจะเป็นหมันทรัพยากรท่านจะไม่มีประโยชน์ในชีวิตท่านเศรษฐกิจตก ก็ขอเจริญพรว่าเศรษฐกิจมันอยู่ปกติ แต่เราทำให้ตกเอง คนเราดีเหมือนกันทุกคนแต่ดีอย่างไร ที่นั่งอยู่ทั้งหญิงทั้งชายทั้งสาวแซ่แก่แม่ไม้ดียังไง มีไหมสมมตินามแทนชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นพระเอกนางเอก มีไหมสมมตินามแทนชื่อข้าเป็นตัวคนชั่ว ข้าเป็นตัวโกงมีไหม มีไหม ไม่มีใครรับ แต่ดูตอนเล่น เวลาเปิดฉากออกมาแค่เปิดฉากก็รู้แล้วตัวโกงโกงฉิงออกมาแล้ว มันมองดูฟ้า ไม่ดูหน้าคน คนพระเอกนางเอกเขาจะมองตั้งแต่ดินขึ้นไป นอนคว่ำ อยู่สูงต้องนอนคว่ำอยู่ต่ำต้องนอนหงาย ทุกคนไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่มองหน้าใครเลยพวกตัวตุ่นมันจะครอบเข้าลงรู มันไม่มองหน้าใครคือตัวตุ่นคือไอ้โง่เง่าเตาตุ่นนั่นเอง ขอฝากไว้ วันนี้เป็นวันฟังธรรมตามเหตุผลของท่านที่มาณธรรมภาคศาลา วันพระเรามานัดพบพระแต่ขอให้พระทั้งหลายโปรดทราบ วันพระอย่าหนีไปเที่ยว วันพระอย่าไปตลาด วันพระต้องมาพบโยมหน่อยได้ไหม วันพระไม่มีมาพบโยมเลยโยมมาก็ผิดหวัง โยมมาผิดหวัง ไม่เจอพระ โน่นไปตลาดบ้างไปโน่นไปนี่บ้างใช้ได้หรือประการใด จะไปนัดโยมมาทำไม นัดมาทำไมท่านนายพลเข้าใจ เหตุผลที่น่าฟังไม่ใช่พูดเล่น นัดโยมมาแล้วพาไปเที่ยวซะแล้วไปนอนซะแล้วได้หรือ ไม่ได้เลยนะ ต้องสู้ โยมจะไปพึ่งใครเล่าไม่เจอพระ โยมจะพึ่งใครจ๊ะอนิจจังเอ๋ยไม่เที่ยง ทุกขังอนัตตาจะไปพึ่งใครเราเกิดมาในสากลโลกไม่ต้องไปพึ่งใครแล้วท่านทั้งหลายพึ่งตัวเองเถิด ไม่มีอะไรที่ดีกว่าตัวเอง บางคนพูดไม่รู้เรื่องเพราะเปลืองเวลา คนที่อยู่มา ไม่ได้เรื่องเพราะเปลืองเวลาพูดไม่รู้เรื่องเพราะไม่เข้าใจ เป็นเหตุผลที่น่าเสียดายเวลาของท่านที่เกิดมาในสากลโลกนี้อย่างแน่นอน ขอฝากท่านไว้ไปคิดตีความหมายเข้าใจ บางคนพูดมาวันก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่รู้เรื่องในทุกคนท่านทั้งหลาย สถาบันต่างๆทั้งโรงเรียนอนุบาล ทั้งโรงเรียนมัธยมวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย สถาบันบริษัทสถาบันธนาคาร มีทั้งดีทั้งชั่ว ไม่ใช่ดีทุกคน แต่เราก็ไม่สามารถจะทำให้สถาบันเหล่านั้น เขาเหล่านั้นดีได้ทุกคน เป็นที่น่าเสียดายเวลาของคนประเภทนี้ ดีไม่ได้แน่นอนขอฝากท่านสาธุชนไว้ด้วย ท่านทั้งหลายมาเนี่ยประสงค์ความดีทั้งนั้นแต่ดีแค่ไหนดูท่านเล่นดูภาคปฏิบัติของท่าน ท่านจะเล่นเรื่องอะไรจะเล่นเรื่องสังทองหรือลักษณะวงศ์ องค์ภูทรนี้จะเล่นเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอีเหนา กุเรปานหรือเรื่องพระอภัยมณีเลือกเล่นเอาตามชอบที่มานี่หน้าตาดีๆฮะดูตอนเล่นดูตอนเล่น จะเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปเล่นมาเล่นไปจะลาหลงจับตัวโกงได้ทุกทีคนไหนเกลียดตัวโกงคนนั้นก็หลงลิเก นี่น่าคิดแต่ท่านไม่ได้คิดกัน ออกมาจากโรงเขาต้องไหว้ครูลิเกเดี๋ยวนี้ลิเกรุ่นใหม่ไม่ไหว้ครูไม่รู้จักครูบาอาจารย์ไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ท่านนายพล เมื่อก่อนนี้เขาจะไหว้เขาจะเล่นเขาต้องไหว้ครูครูรักครูจำครูแนะครูนำครูพร่ำครูสอนเดี๋ยวนี้ออกมาสายตูดไปสายตูดมาลิเก ไม่เคยออกแขกไม่บอกเรื่องอะไรเลยเล่นเลย มันถึงเลวลงถึงขนาดนี้เศรษฐกิจมันถึงตก ชีวิตถึงลามกอยู่ในสังคมทุกวันนี้โปรดดูทีวีต่อไปในวันที่6ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย เจริญพรทั่วประเทศไทยเป็นห่วงใยต่อประชาชนประสงค์นิกรทั้งหลาย อย่างสำคัญมาก แต่ท่านทั้งหลายที่น่าคิดในวันนี้ ควรจะช่วยกันคิดช่วยกันอ่านช่วยกันเขียนช่วยกันเรียนวิชา ช่วยกันแก้ปัญหาให้เกิดประโยชน์ต่อไปเถิด ท่านจะประเสริฐที่สุดท่านจะเอาอะไรมาเป็นหลัก ท่านจะเอาอะไรมาเป็นหลักมาวัดเพื่อได้อะไร มาวัดได้อะไรบ้างไม่ได้เลยกลับไปเสียใจกับท่าน มาแล้วไม่ได้อะไรนี่ไปทัวร์บุญก็ต้องหลายวัด ทัวร์วัดโน้นบ้างทัวร์วัดนี้บ้าง นะ อาตมามีจะให้ก็ช่วยเชิญทานอาหาร เชิญทานข้าวสารของในหลวง5 ธันวามหาราชพระราชทานมา20 กระสอบ ถามท่านสำนักราชวังดู สำนักราชวังมานั่งกรรมฐานอยู่แปลงตัวมานั่งกรรมฐานผู้ช่วยเลขาธิการ แล้วก็ญาติของท่านในพลเอก สมุ องคลักษ์ ทำลงสิกขมณฑล เป็นสมุหะราชองครักษ์ ญาติพี่น้องมานั่งกรรมฐานแถวแต่พี่เราไม่รู้ ปลอมแปลงมา พูดจากันให้พูดเพราะๆหน่อย อย่าพูดเหลวแหลกแตกลานรู้ไหมคนแก่เนี่ย ผ้าโน่งขาด คือเป็นเทวดา พูดจาให้เพราะ เห็นมันเนี่ยแต่งตัวสวย แต่มันไม่ใช่เทวดาแต่ไม่ใช่มนุษยชาติศักยภาพของบุคคล ดูคนไม่เป็น ต้องพูดจาให้เพราะไว้ยากดีมีจนจะเป็นใครก็ตามถือว่าเป็นมนุษยชาติไม่ไร้มนุษยชาติศักยภาพแห่งบุคคล เขาก็เป็นคนด้วยกันแต่ว่าเด็กไปเด็กอย่ามายุ่งไป เด็กมันก็มีหัวใจมันก็โกรธเหมือนกันนะไปดุไปด่ามัน ไม่จำเป็นต้องเด็กท่านในพล แค่สุนัขขา ลองไปไล่มันสิไปคว้าคนอื่นไปคว้ามาสิ รุ่งขึ้นเช้าท่านเดินไปสิมันจะต้องเห่าท่านคนเดียว นะภาษากับเด็กแล้วแค่สุนัขมันก็ไม่ชอบ ไม่ต้องแค่สุนัขแค่ผีดีสาจราชทูตลองเอาไปสายหวานสิ ไปไล่ลาข้างร้านบนอูเรือนเนี่ย ร้านวรทัศน์เนี่ย ไปไล่ผีเลยไปเข้าสิงลูกสาวเลย ร้านชัยสิทธิ์เนี่ยเห็นไหม ข้างร้านอูเรือนลพบุรี นี่ขอฝากไว้ด้วย เลยผีไม่ออก ผีโกรธ บอกขอประทานโทษว่าผีเนี่ยคือเจ้าของ เวกนาลาย ที่ลูกหลานเป็นในพลเป็นใหญ่เป็นโตกันแกก็ตายแกเป็นเปรตอยู่นะ เลยก็ ทางกรุงเทพเขาบอกว่าเนี่ย ลูกคุณทำงานโทรศัพท์นะ ถึงเวลา3 โมงจะต้องเป็นคนแก่ เลยบอกเนี่ยผีสิงเพราะเหตุใดผีเขาโกรธคุณที่เอาพระมาไล่เอาพระวัดเชิงท่ามาทำน้ำมนต์ไล่ เรารู้ เลยต้องมาทอดผ้าป่าที่นี่หายไปเลย นี่ขอฝากไปด้วยผีมันยังเกลียดไปไล่มัน พูดเพราะๆแผ่เมตตาผีก็รัก สุนัข มันดุเราเอาไอ้ลูกชิ้นไปมันกินมันก็ต้องชอบมันไม่เห่า ตรงนี้นะไล่ไปมันก็โกรธ ไม่จำอะไรแค่เดรัจฉานขอเจริญพรขอประทานโทษเถิดพี่น้องที่รัก เขายังไม่ชอบ เอาลงไปตีมันที มันจะต้องเห่าเราคนเดียวเท่านั้นท่านทั้งหลายเมตตาดีๆที่สุดแล้วไม่มีอะไรเมตตาคุณนางอรหังเมตตา มีประโยชน์ต่อคุณประโยชน์ของชีวิต ด้วยความเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือขอยู่กันไม่จำต้องกล่าวว่าผีดีศาจ เราจะทูตแผ่เมตตาผีก็รักเมตตาจะสัพพโลกับสมิงมาสัมภาวเยปริมาณัง ขับรถไปผีดีศาจเราจะทูตอนุโมทนา โปรดเอาไปใช้หน่อยในพล ใช้ได้ รับรองท่านจะไปไหนปลอดภัยไม่มีเสนียดจังไรผีอนุโมทนาใช้ได้ ไม่มีตัวตนประการใด นี่คือกรรมฐาน วันนี้ก็จะชี้แจงแสดงเหตุผล เรื่องขึ้นปีใหม่ เพื่ออัดทีวีนี่จะไปออก ขอนแก่น ในวันที่31ต่อไป โดยนักเรียนตำรวจเป็นจำนวนพัน เดี๋ยวนี้อยู่ที่ศูนย์เวฬุวันณบัดนี้ จะได้เอาไปให้นักเรียนตำรวจได้ดูกันนะ เป็นประการใด ว่าเศรษฐกิจยามตกยากโตลามความลำบากจะปฏิบัติตัวอย่างไร ขอโปรดตั้งใจฟังต่อไปณโอกาสบัดนี้ ขอเจริญพร เจริญสุขโดยทั่วกันณโอกาสบัดนี้ ตั้งใจฟัง ขอเจริญพรท่านทั้งหลายเอ๋ย เกิดมามีหูมีตามีปากมีฟันด้วยกันทุกคนเหมือนกันไม่ได้ เอามือลงไม่ต้องพนมมือเมื่อยนอนนอนฟังนอนฟัง เมื่อยก็นอนฟังได้ แต่ปัญหาอย่าหลับ หลับแล้วมันไม่ได้เรื่องได้ราว นอนฟังได้ อาเซียนอน นอนฟัง ที่ศรีลังกาเอาหมอนมานอนฟัง แต่ปัญหาของไอ้ศรีลังกามันไม่พูด ไม่พูดเลยนะ แต่คนไทยเราแหมพอเพียบเงียบฉี่โอ้ยเทศดีเหลือเกินพอคุณพอทุนหัวเทศดีมาก ปากมุมมิบมุมมิบคุยกัน คุยกันแม้เทศดีเพราะหลวงพ่อวันเทศดีมากเอวังก็มีด้วยประการชนี้เป็นไงโยม ซึ้งใจ เพิ่งซึ้งวันเนี้ย ซึ้งนั่นเทศเรื่องอะไร จำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลยนี่ประเภทนี้มีมากเหลือเกิน ประเภทนี้เยอะศรีลังกานอนฟัง พอจบแล้วเล่าได้หมดเล่าได้หมดเวลาเทศนี่เขาจะไม่พูด ของเราหน้าพระเพียบเงียบฉี่เลยนะ ฟังแหมอ่อนช้อยเลย มันลงมืออย่างดีเลย นี่ ปากยื่นไปทางนี้แบบปากยื่นมาทางนี้แบบ แล้วเข้าฌานหลับงูบงาบงูบงาบ แล้วจะรู้เรื่องอะไร ตรงนี้จุดลงจุดแหวงจุดจะแทงตั้งพูดอย่างนี้ไม่ใครรู้ เอียงซ้ายเอียงขวาก็ไม่รู้ ตรงไปตรงมาก็ไม่เข้าใจ ขอฝากท่านทั้งหลายผู้มีปัญญาไว้ด้วยในโอกาสนี้ มีปัญญาอะไรกันบ้าง คนเราเนี่ยแตกแยกกันไปโดยกฎแห่งกรรมอย่าการกระทำนั้น ก็ขอเจริญพรพี่น้องเราชาวศูนย์เวฬุวันทุกท่านณขอนแก่นและภาคอีสานตั้งแต่นครพนม ขึ้นมา สกลนครหนองคายและ แม่น้ำโขง และประเทศลาว โปรดฟังณบัดนี้ ทีวีจะออกอากาศขึ้นมาในที่สถานีแบบที่อัดนี้ เราไปออกที่ขอนแก่น ก็ขอพี่น้องเราชาวภาคอีสานทุกท่าน ที่ตมา พระราชสุทธิยานมงคล ต้องเอาของดีไปคืนที่ศูนย์เวฬุวัน เมื่อสมัยตมาบวชได้4 พรรษา ผ่าน3 พรรษาแล้ว พรรษาที่1ก็จะสึกกับหลวงพ่อเดิม วัดน้องโพ แล้วขอคาถา เมตตาสักบท เท่านั้นเอง ขอลาสิกขาบทไม่จะตั้งใจมาบวช ก็ขอเจริญพรในพลบอกนี่ไม่ต้องการบวชเกลียดพระต้องมาเป็นพระ อย่าเกลียดนะ เลิกขี้เมาเจ้าชู้อ้วไม่ชอบรู้แต่แล้วต้องไปเป็นเมียของไอ้ขี้เมา ยิ่งเกลียดยิ่งเข้าใจแก้ว ยิ่งรักยิ่งหอกห่างไกล แผ่เมตตาให้เกลียดออกไปรักเข้ามาแทนที่สร้างความดีกันต่อไปไม่ได้หรือ ใช้ได้ไหม ตรงนี้เป็นจุดลุ้น จุดแวงจุดตะแคงตั้ง โลกมันเอียงซ้ายเอียงขวาต้องเดินดิ่งพระองศา90 องศา ให้มันตรงไปตรงมาหน่อยได้ไหม แต่บางคนไม่สนใจในเรื่องนี้จากประการใด แต่มาเหตุที่จะต้องไปสร้างศูนย์เวฬุวันหมดไปแล้ว18 ล้าน3 ปีหมด18 ล้าน ไปดูได้ ด็อกเตอร์ลำไย กับอาจารย์ถาวร แต่ถวายที่เมื่อ2536เป็นจำนวน20 ล้าน ฟ้าสายสุนีบาทฟ้าขึ้นมา3 หน เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง สนั่นหวั่นไหว ฝากฟ้าสุราลัยแดงแฉดฉาด สายลุงกินน้ำไปสู่หนองคายพญานาคขึ้นมา2 ท่านเป็นแปลงเป็นมนุษย์ มีคนเห็นเป็นจำนวนมากกลางข้างศูนย์เวฬุวันเป็นปล่องพญานาค อาตมาบันทึกหลักฐานไว้จนทุกวันนี้ ว่า3 เปรี้ยงคือ3 ปีข้าพเจ้าต้องสำเร็จ37